คลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆ DIY สายคล้องโทรศัพท์มือถือกันก่อนที่จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเราลืมไปว่าเรามีเคสโทรศัพท์มือถือเยอะมาก ทั้งที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่แค่เครื่องเดียวนะ แล้วก็สั่งเคสแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้มาจากจีน อันนี้เราได้มาจากร้านที่แฟชั่น แล้วก็ถ้าเราอยากห้อยเราอ่ะจะมีพอคนแก่ อ่า อย่างนี้ต้องออกตัวก่อนว่าพอคนแก่ มาใช้โทรศัพท์มือมือถือ แต่ว่าอยากน่ารัก ปกติรุ่นพวก อ่า อย่างเงี้ย ตัว ตัวเขาเรียกว่าเคสใช่ไหมคะ เขาจะมีรูให้ร้อยแบบเนี้ย เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเล็กเกินไป <laughs> ด้วยอายุ ด้วยอายุ โอเค แล้วก็เราก็เลยต้องอาศัยตัวนี้ช่วย ตัวนี้ทำไมมันแหว่งไม่เท่ากันไม่ balance ใช่ไหมคะ เพราะปกติมันก็มาสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลย มาปุ๊บเราก็ตัดเอง เพื่ออะไร เพราะว่าตอนที่เราเอาใส่แบบเนี้ย มันจะหนา ตรงเนี้ยมันจะแบบ มัน มันอยู่เต็มช่องแล้วทีเนี้ยมันกดสายอันเนี้ยมันยาก ทีนี้มันมีปัญหาในการชาร์จโทรศัพท์มันชาร์จไม่ได้ แต่พอเราตัดแบบนี้แล้ว คือมัน มันคงจะอ่อนเนาะ เพราะว่าเนื้อมันน้อย เราก็เลยกดแผ่นอย่างเนี้ยเข้าไปข้างใน แล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยลองละชาร์จ ชาร์จได้ ชาร์จมือถือเข้า แล้วก็พอมีปัญหาปุ๊บ เราก็ใช้ตัวเนี้ย สั่งตัวนี้มาเหมือนกันจากจีน แผ่นละไม่กี่ตังค์ ไม่หลักสิบ หลักบาท หลักบาท ไม่ถึงหลักสิบ เนี่ย แล้วก็คล้องโทรศัพท์มือถือได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปง้ออีตัวปุ่มสองอันเนี้ยที่จะต้องคล้องสายเล็กๆ ให้มันเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิต อันนี้ตัวที่หนึ่งผ่านไป <laughs> พอคนแก่แล้วมันก็ต้องเข้าใจว่าเออเราสายตาไม่ดีเหมือนเด็ก เหมือนเมื่อก่อนตอนเราอ่าร้อยได้ร้อยเข็มให้ตากับยายให้ยายใช่ไหม ยายก็จะใช้แบบมาร้อยอ่าสนเข็มให้หน่อย เราก็งง เอ๊ะ ทำไมต้อง ทำไมต้องให้เราช่วยกับอีแค่สนเข็ม พอแก่มาเราจะรู้ว่า อ๋อ แค่เนี้ยมันเป็นปัญหาแล้วนะ ทั้งที่รูอันนี้รูใหญ่กว่ารูเข็มอีกนะ แต่เราไม่สามารถคล้องได้เข้าไปแล้วก็แงบขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหามาก แต่เรายังไม่เคยใช้ไอ้อะไรนะ กล้องขย แบบเขาเรียกว่าอะไร แว่นขยายช่วยนะ แต่ช่างมัน เราไม่ต้องการให้มีปัญหาในชีวิตของเราเยอะแยะมากมายขนาดที่จะต้องไปหาซื้อแว่นขยายมา เลนส์ขยายมา แล้วก็มี เรามีเคสน่ารักของเราแล้ว เราซื้อแหวนมาจากร้าน เราสั่งเคสมาจากจีน เราได้อันเนี้ยมาจากร้าน ซึ่งไอตัวคล้องเนี่ย มันจะเป็นสายกุญแจนะ ไม่ใช่สาย มัน มันไม่ใช่สายคล้องโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะ แต่มันเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารัก มากับตุ้งติ้งน่ารักน่ารัก แล้วก็ DIY โดยการเอาตุ้งติ้งทั้งหมดออกไปเลย แล้วก็เหลือไว้แค่สายตัวเนี้ย แบบเนี้ย มันก็จะเป็นเคส อุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีสามชิ้น คือสายคล้องที่มากับพวงกุญแจหนึ่ง เราถอดตุ้งติ้งออกทั้งหมด เหลือแค่นี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นตัวไอ้พวงกุญแจห้อยตรงเนี้ย แล้วก็แหวน ซึ่งใครไม่ชอบแหวนไม่เป็นไร อันนี้ก็ถอดออกได้เลย ก็ก็ไม่ต้องประกบไม่ต้องใส่มัน แล้วก็เคสโทรศัพท์มือถือ เอาอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะ ส่วนของเราเรา DIY อย่างนี้ค่ะ พอเรามีปัญหากับอีตัวนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ง้อมัน เราก็ใช้อันนี้เลยที่เรามี นี่ มันเป็นตัวยางยืดนะ ที่มันสามารถยืดได้อย่างนี้เลยเห็นปะอ่า แล้วก็ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้แต่เราว่าน่ารักดี แล้วก็จริงๆจะจะครอบหรือไม่ครอบอีกทีนึงได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเราเราชอบอีตุ๊กตาตัวหน้าตาหน้าไม่น่ารัก แต่ว่าเราชอบเนี่ยไดโนเสาร์หน่อย นี่ แล้วก็แหวนอันนี้รุ่นนี้นะ เป็นแหวนที่เราชอบมากเพราะอะไร มันเหนียวมากชึดตั้งได้ มันตั้งไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันไม่ balance มันมันหนักไอตัวคล้องแขนอยู่ แต่เราเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปใส่แล้ว แล้วก็คล้องแล้วมันหนัก เดี๋ยวจะอาจเอามาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่ามันคล้องแล้วมันจะออกมาน่ารักยังไง แต่มันอาจจะไม่เข้ากันนะ บางคนอาจจะไม่ชอบไม่ชอบเลยมันคนละสีอย่างเงี้ย เราหาเราไม่มีสีที่มันเข้ากันกับเคส น่ารักอะ่ะ ก็ได้ละที่คล้องโทรศัพท์มือถือเนาะ อันนี้เราใส่โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่สายคล้องแขนเรียบร้อย ชึบนี่น่าฮักเนาะ